ก็กำลังมัดข้าวกันนะคะเหลือไม่กี่แถว ก็จะ ทั่วถึงในแปลงนี้ ลุงนี้ก็ใช้ปาก คาบตอกไว้เลยพี่น้อง แล้วก็ไปกระท้อนกระท้อน
นี่ มัดตอกแบบ ไม่เจ็บมือ
ลุงนี้ก็ไม่ได้เจ็บมือเนาะ ใช้ถุงมืออยู่
มัดข้าวนะ ดึงตอก
อืมพ่อมาต่อยไปเอาอะไรเนาะทีนี้ ไปเอารถไถมาหรือเปล่า นี่นะคะถนน ทางนะที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ลงไปเก็บข้าวนะคะข้าวลานเนาะ จะเป็นแบบนี้ น้องหมาก็ตามติดทุกฝีก้าว พอมาต่อก็อยู่ทางด้านโน้นนะคะ ก็ทุ่งนาเราเนาะข้าวก็ สุกไม่พร้อมกันนะเหลืองไม่พร้อมกันก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้อง ก็ตอกที่ใช้มัดไปนะคะหนึ่งแปลงนะก็หมดไปแล้วสามร้อยเส้นนะ ก็รอลุ้นกันนะคะที่เราเกี่ยวมันจะหมดกี่เส้นแล้ว นาทั้งหมดนะ จะได้ข้าวกี่กระสอบเนาะ เป็นภาพบรรยากาศนาตอนเที่ยง อันนี้ก็เที่ยงแล้วนะพี่น้อง
ทักทายกันทุกคนนะครับ
เอ๊ะ
ครับ
เดี๋ยวทำอะไรลูก
เหยียบเอว
เหยียบแอลเหยียบหลังให้พ่อเอาหลังจากเข้ามาจากมัดข้าวพี่น้อง
เออ
หนึ่งวัน
พ่อมาต่อยเป็นอะไรเนี่ยให้ลูกเหยียบเนี่ย
ปวดเอว
ไปก้มมัดข้าวเมื่อกี้วะ
อืม
อืม เป็นไงบ้างมัดข้าว
โอ้ย
กับลุงนี้สองคน
อืม
มืดฟ้าครึ้มฝน บอก
อืม
เอามือมาทำอะไรนะ
ไม่รู้ทำอะไรให้ลูก ค่าตอบแทน <laughs>
เอ็นเฮลแลนด์หรือเปล่า
ไอเดียก็เหยียบหลังเหยียบเอวให้พ่อนะคะ เที่ยงแล้วก็ว่าจะเข้ามาหากินข้าวแหละเนาะก็นั่งพักผ่อนก่อนนะคะ
พักก่อนครับพี่น้อง <laughs> มัดไว้ตากบางที ฝนตกแล้วก็ขนเข้ามา
อืม
พอก็มาซัดๆเลย
เนาะ
ไม่ตกก็เอาไว้นั่นแหละ ให้มันแห้งจุบเจือ
ให้มันแห้งดี
อืม
ตอนเย็นนี้เสร็จไหมอันนั้นนะ
เท
ถ้าฝนตกลงมาเราทำยังไงจ๊ะ
ฮะ
เก็บทันอยู่บ่
ท้า ไม่ตกแรงดอกฝนช่วงนี้
มันมีตกตัว
อืม
หนาวแล้ว
ฝนที่ไหน ฝนฝนอยู่มืดนี่มีแต่ฝนตก ก็ไม่ใช่
ไม่มืดแล้วก็ย่านแล้วเนาะ มาพักผ่อนยามเที่ยงด้วยกันนะพี่น้อง
ครับพักผ่อนครับพี่น้อง
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสั้นๆนะพี่น้องนะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ